สวัสดีค่ะ มิตรรักนักฟังทุกท่านคะ พบกับช่องนิยายเสียง lovenovel กันอีกเช่นเคยนะคะ นับเวลาต่อจากนี้ขอเชิญท่านรับฟังเร้นรักมาเฟียได้ณบัดนี้
เขายื่นมือไปคว้าเสื้อนอกของอีกฝ่าย ร่างบางสะบัดเสื้อทิ้งโดยไม่สนใจ ขอให้หนีไปจากอีตาบ้านี้ก็พอแล้ว เมื่อเล่ยฟานคว้าได้เพียงเสื้อ การกระโดดรวบจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำ ร่างบางวิ่งหนีทำให้ผมที่รวบเป็นหางม้าปัดไปมาตามการก้าววิ่งนั้น เล่ยฟานรวบร่างบางแต่สมส่วนไปทุกอนูไว้ในอ้อมกอด รำแขนกำยำรัดแน่นตรงเอวคอด ร่างผิงผิงล้มกระแทกพื้นไปพร้อมกับเขา หญิงสาวพยายามพลิกกายอย่างคล่องแคล่ว หวังสะบัดร่างให้พ้นพันธนาการที่มีกระแสแปรปราบจากร่างกายของชายหนุ่มที่แล่นปราดเข้ามาสู่กายเธอ กระทั่งความรู้สึกนั้นวิ่งรามไปทั่วหัวใจ เขารัดเธอที่เอว กลับส่งผลไปถึงหัวใจให้รู้สึกอ่อนล้า เล่ยฟานจับร่างรัดรึงในชุดรัดรูปนั้นพลิกกาย หญิงสาวสะบัดตัวใช้ความพยายามดิ้นหนีสุดกำลัง หากแต่ชายหนุ่มแรงเยอะกว่าและไร้ทีท่าจะปล่อยไปง่ายๆ สิ่งที่เขาอยากรู้ย่อมไม่พ้นความสามารถไปได้ เธอดิ้นรนตะเกียกตะกายจนเส้นผมดกดำที่ถูกรวบไว้คลายจากยางรัดผมสยายเต็มดวงหน้างดงามได้รูป เอวเล็กคอดหุ่นนาฬิกาทรายยังถูกเขาพันธนาการไม่ยอมปล่อย ขณะพยายามดิ้นรนส่งผลให้ดวงหน้างดงามฉายเด่นต่อหน้าชายหนุ่ม ดวงตาและรูปหน้าไปถึงเรียวปากได้รูปอิ่มเอิบ ช่างคุ้นตา เขาพินิจดวงหน้านี้จนลืมตัว โน้มใบหน้าลงไปอย่างเผลอไผล ราวกับมีแรงดึงดูดดูดเขาลงไปหา ไม่ต่างกับนักร้องสาวที่ดึงดูดสายตาจนเขาต้องตะลึง ทั้งที่ยังร้องเพลงไม่ถึงครึ่งเพลง หัวใจเขาก็ตีรวนจนแทบคลั่ง ไม่ต่างจากผิงผิงที่มองชายหนุ่มด้วยแววตากรอกกลิ้งไปมา ไม่รู้จะสะกดอาการตัวเองไว้ได้อย่างไร เธอรับมือได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าอยู่ต่อหน้าเป้าหมายหรือผู้ร้ายในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วทำไมถึงได้ไหวหวั่นกับแค่เสน่ห์ของเจ้าพ่อคนนี้ จนลืมหน้าที่ไปได้ ไม่ว่าเขาจับมือหรือมองเธอส่วนไหน ส่วนนั้นต้องรู้สึกร้อนผ่าวราวกับถูกไฟนาบ คลื่นหัวใจกำลังถูกคลื่นความหล่อและคลื่นความร้อนในกายเขาเข้าแทรกทีละเล็กทีละน้อย เธอสั่งให้ตัวเองต้องดิ้นหนี ดังนั้นผิงผิงจึงใช้ความพยายามเฮือกสุดท้ายที่เรียกว่าสิ้นเรี่ยวแรงจริงๆ เพราะถูกเขาดึงเรี่ยวแรงไปด้วยสายตาคมกริบอันบ่งบอกบางอย่างแฝงไว้ในสายตาคู่นั้นอย่างคาดเดาอะไรไม่ได้ ที่แน่ๆทั้งกายและใจของเธอตอนนี้ร้อนเผาไปหมดแล้ว ทันใดนั้นเธอก็เด้งตัวขึ้นใช้มือทั้งผลักทั้งดันเพื่อให้ร่างของเขากระเด็นแต่ไม่เป็นผลใดๆ ดังนั้นสิ่งสุดท้ายในการรอด เธอจึงอ้าปากและกัดลงบนแขนกำยำของเขา จึงเป็นเหตุให้เล่ยฟานเจ็บจี๊ดแล้วคลายอ้อมแขนออกอย่างรวดเร็ว เปิดโอกาสให้ผิงผิงดีดตัวตะกายลุกขึ้น เล่ยฟานยื่นมือไปคว้าไว้ หากแต่คว้าได้เพียงชายเสื้อกล้ามที่เลิกขึ้นเท่านั้น เสี้ยววินาทีนั้นทำให้เขาเห็นอะไรบางอย่างตรงสะโพกด้านขวาของเธอ ด้วยความตะลึง เล่ยฟานจึงหยุดนิ่ง ไม่ได้วิ่งตามแม่แมวแสนสวยหุ่นนาฬิกาทรายคนนั้นไป เขายืนคิดอยู่ที่เดิมด้วยใบหน้าครุ่นคิด รอยสักหงส์ เขาครางแล้วเดินไปตามเส้นทาง ใบหน้าแฝงรอยยิ้มอย่างสุขใจ นอกจากต้องตามหาผิงผิง เขายังต้องตามหาเจ้าของรอยสักแสนสวยรูปหงส์นั้นด้วย มังกรหวังครวญกับตัวเองขณะเดินจับทิศจับทางไม่ถูก ขณะกำลังใช้ความคิดถึงผู้หญิงทั้งสองคนอยู่ จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังสวนความคิดขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดู บิดาของเขาโทรมา ก่อนกดรับสายเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดกรอกเสียงลงไป ครับป๋า หายไปไหน มาหาป๋าที่ห้องอาหารจีนเดี๋ยวนี้ ได้ครับ เขายอมจำนนแล้วกดตัดสาย เดินกลับไปหาบิดายังห้องอาหารจีนในเรือทันที ฝากไว้ก่อนเถอะ แม่สาวรอยสักหงส์ ส่วนทางด้านผิงผิงวิ่งหนีกระหืดกระหอบอย่างไร้ทิศทาง แล้วก็ค่อยๆวิ่งช้าลงเพื่อชะลอการเต้นผิดจังหวะของหัวใจอันไม่รักดี นี่มาทำงานนะ ห้ามวอกแวกหรือแม้แต่มีใจให้กับใครทั้งนั้น ต่อให้หล่อลากบาดใจแค่ไหนก็ตาม งานคืองาน มีเรื่องหัวใจเข้ามาจะทำให้งานเสีย และแล้วหญิงสาวก็พาตัวเองวิ่งมาถึงคลับหรูที่มีแขกไม่หนาตานักในยามนี้ ปรับสีหน้าให้เข้าที่แม้หัวใจที่เต้นหนักหน่วงยังไม่ลงตัว ร่างบางย่อกายลงนั่งบนโซฟาตัวนุ่ม บริกรปรีเข้ามาบริการทันทีโดยไม่ต้องให้เรียก เขายื่นมือไปคว้าเสื้อนอกของอีกฝ่าย เขายื่นมือไปคว้าเสื้อนอกของอีกฝ่าย ร่างบางสะบัดเสื้อทิ้งโดยไม่สนใจ ขอให้หนีไปจากอิตาบ้านี้ก็พอแล้ว เมื่อเล่ยฟานคว้าได้เพียงเสื้อ การกระโดดรวบจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำ ร่างบางวิ่งหนีทำให้ผมที่รวบเป็นหางม้าปัดไปมาตามการก้าววิ่งนั้น เล่ยฟานรวบร่างบางแต่สมส่วนไปทุกอนูไว้ในอ้อมกอด รำแขนกำยำรัดแน่นตรงเอวคอด ร่างผิงผิงล้มกระแทกพื้นไปพร้อมกับเขา หญิงสาวพยายามพลิกกายอย่างคล่องแคล่ว หวังสะบัดร่างให้พ้นพันธนาการที่มีกระแสแปรปราบจากร่างกายอุ่นอันเร่าร้อนของชายหนุ่ม หวังสะบัดร่างให้พ้นพันธนาการที่มีกระแสแปรปราบจากร่างกายของชายหนุ่มที่แล่นปราดเข้ามาสู่กายเธอ กระทั่งความรู้สึกนั้นวิ่งรามไปทั่วหัวใจ เขารัดเธอที่เอว ทว่าหัวใจกลับรู้สึก เขารัดเธอที่เอว กลับส่งผลไปถึงหัวใจให้รู้สึกอ่อนล้า เล่ยฟานจับร่างรัดรึงในชุดรัดรูปนั้นพลิกกาย หญิงสาวสะบัดตัวใช้ความพยายามดิ้นหนีสุดกำลัง หากแต่ชายหนุ่มแรงเยอะกว่าและไร้ทีท่าจะปล่อยไปง่ายๆ สิ่งที่เขาอยากรู้ย่อมไม่พ้นความสามารถไปได้ เธอดิ้นรนตะเกียกตะกายจนเส้นผมดกดำที่ถูกรวบไว้คลายจากหนัก เธอดิ้นรนตะเกียกตะกายจนเส้นผมดกดำที่ถูกรวบไว้คลายจากยางรัดผมสยายเต็มดวงหน้างดงามได้รูป เอวเล็กคอดหุ่นนาฬิกาทรายยังถูกเขาพันธนาการไม่ยอมปล่อย ขณะพยายามดิ้นรนส่งผลให้ดวงหน้างดงามฉายเด่นต่อหน้าชายหนุ่ม เขามองเธอ เขามองเธอด้วยความตะลึง หากแต่ลำแขนไม่อาจคลายจากการรัด ดวงตาและรูปหน้า ไปถึงเรียวปากได้รูปอิ่มเอบ ดวงตาและรูปหน้าไปถึงเรียวปากได้รูป อิ่มเอิบ ช่างคุ้นตา เขาพินิจดวงหน้านี้จนลืมตัว โน้มใบหน้าลงไปหาอย่างเผลอไผล ราวกับมีแรงดึงดูด ราวกับมีแรงดึงดูดเขาให้ไปหา ไม่ต่างกับน้องสาว โน้มใบหน้าลงไปอย่างเผลอไผล ราวกับมีแรงดึงดูด ดูดเขาลงไปหา ไม่ต่างกับนักร้องสาวที่ดึงดูดสายตาจนเขาต้องตะลึง ทั้งที่ยังร้องเพลงไม่ถึงครึ่งเพลง หัวใจเขาก็ตีรวนจนแทบคลั่ง ไม่ต่างจากผิงผิงที่มองชายหนุ่มด้วยแววตากรอกกลิ้งไปมา ไม่รู้จะสะกดอาการตัวเองไว้ได้อย่างไร เธอรับมือได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าอยู่ต่อหน้าเป้าหมายหรือผู้ร้ายในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วทำไมถึงได้ไหวหวั่นกับแค่เสน่ห์ของเจ้าพ่อคนนี้ จนลืมหน้าที่ไปได้ ไม่ว่าเขาจับมือหรือมองเธอส่วนไหน ส่วนนั้นต้องรู้สึกร้อนผ่าวราวกับถูกไฟนาบ คลื่นหัวใจกำลังถูกคลื่นความหล่อและคลื่นความร้อนในกายเขาเข้าแทรกทีละเล็กทีละน้อย เธอสั่งให้ตัวเองต้องดิ้นหนี ดังนั้นผิงผิงจึงใช้ความพยายาม เฮือกสุดท้ายที่เรียกว่า สิ้นเรี่ยวแรงจริงๆ ความถูก เพราะถูกเขาดูดไปด้วยสายตาคม เพราะถูกเขาดึงเรี่ยวแรงไปด้วยสายตาคม เพราะถูกเขาดึงเรี่ยวแรงด้วยสายตาคม เพราะถูกเขาดึง เพราะถูกเขา ดึงเรี่ยวแรงไป เพราะถูกเขา ดึงเรี่ยวแรงไปด้วยสายตาคมกริบอันบ่งบอกบางอย่างแฝงไว้ในสายตาคู่นั้นอย่างคาดเดาอะไรไม่ได้ ที่แน่ๆทั้งกายและใจของเธอตอนนี้ ร้อนเผาไปหมดแล้ว ทันใดนั้น เธอก็เด้งตัวขึ้น ใช้มือทั้งผลักทั้งดันเพื่อให้ร่างของเขา กระเด็น เพื่อให้ร่างของเขากระเด็นแต่ไม่เป็นผลใดๆ ดังนั้นสิ่งสุดท้ายในการรอด เธอจึงอ้าปากและกัดลงบนแขนกำยำของเขา จึงเป็นเหตุให้เล่ยฟานเจ็บจี๊ดแล้วคลายอ้อมแขนออกอย่างรวดเร็ว เปิดโอกาสให้ผิงผิงดีดตัวตะกายลุกขึ้น เล่ยฟานยื่นมือไปคว้าไว้ หากแต่คว้าได้เพียงชายเสื้อกล้าม ที่เลิกขึ้นเท่านั้น เสี้ยววินาทีนั้นทำให้เขาเห็นอะไรบางอย่างตรงสะโพกด้านขวาของเธอ ด้วยความตะลึงเล่ยฟางจึงหยุด ด้วยความตะลึงเล่ยฟานจึงหยุดนิ่ง ไม่ได้วิ่งตามแม่แมวแสนสวยหุ่นนาฬิกาทรายคนนั้นไป เขายืด เขายืนคิด อยู่ที่เดิมด้วยใบหน้าครุ่นคิด เขายืนคิดอยู่ที่เดิมด้วยใบหน้าครุ่นคิด รอยสักหงส์ เขาครางแล้วเดินไปตามเส้นทาง ใบหน้าแฝงรอยยิ้มอย่างสุขใจ นอกจากต้องตามหาผิงผิง เขายังต้องตามหาเจ้าของรอยสักแสนสวยรูปหงส์นั้นด้วย มังกรหวัง มังกรหวังครวญกับตัวเองขณะเดิน มังกรหวังครวญกับตัวเองขณะเดินจับทิศจับทางไม่ถูก แต่ในเวลาที่กำลัง แต่ในเวลาที่กำลังใช้ความคิดอยู่นั้น ผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายคลึงทั้งสองคน หรืออาจจะมีแค่คนเดียว จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋า ขณะกำลังใช้ความคิดถึงผู้หญิงทั้งสองคนอยู่ จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขา ก็ดังสวนความคิดขึ้น มือสะอาด จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังสวนความคิดขึ้น เขาหยิบขึ้นมาดู บิดาของเขาโทรมา ก่อนกดรับสายเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดกรอกเสียงลงไป ครับป๋า หายไปไหน มาหาป๋าที่ห้องอาหารจีนเดี๋ยวนี้ ได้ครับ เขายอมจำนนแล้วกดตัดสาย เดินกลับไปหาบิดายังห้องอาหารจีน ในเรือทันที ฝากไว้ก่อนเถอะ แม่สาวรอยสักหงส์ ส่วนทางด้านผิงผิงก็วิ่งกระหืดกระหอบอย่างไร้ทิศทางไปตามทางเดิน ยกมือทาบอกอยู่ตรง ส่วนผิงผิงวิ่งกระหืดกระหอบอย่างไร้ทิศทางไปตามทางเดิน ยกมือทาบอกเพื่อชะลอ ส่วนผิงผิงวิ่งกระหืดกระหอบไปอย่างไร้ทิศทาง ยกมือทาบอก แล้วก็ชะลอการเต้น ส่วนด้านผิงผิงวิ่งกระหืดกระหอบอย่างไร้ทิศทางไปตามเส้นทาง ยกมือทาบอก ยกมือทาบอกเพื่อชะลอการเต้นจังหวะ ส่วนทางด้านผิงผิงวิ่งหนีกระหืดกระหอบอย่างไร้ทิศทาง แล้วก็ค่อยๆวิ่งช้าลงเพื่อชะลอการเต้นผิดจังหวะของหัวใจอันไม่รักดี นี่มาทำงานนะ ห้ามวอกแวกหรือแม้แต่มีใจให้กับใครทั้งนั้น ต่อให้หล่อลากบาดใจแค่ไหนก็ตาม งานคืองาน มีเรื่องหัวใจเข้ามาจะทำให้งานเสีย และแล้วหญิงสาวก็พาตัวเองวิ่งมาถึงคลับหรูที่มีแขกไม่หนาตานักในยามนี้ ปรับสีหน้าให้เข้าที่แม้หัวใจที่เต้นหนักหน่วงยังไม่ลงตัว ร่างบางย่อกายลงนั่งบนโซฟาตัวนุ่ม บริกรปรีเข้ามาบริการทันทีโดยไม่ต้องให้เรียก วิลเลียมซึ่งให้บริการอยู่ยังห้องอาหารนานาชาติ เดินย้อนกลับเข้าไปในครัว มองหาเป้าหมายผู้น่าสงสัยตามที่ผิงผิงส่งสัญญาณมาทางเอียร์โฟน เขาสอดส่ายสายตามองหาพ่อครัวคนดังกล่าว ประจวบเหมาะที่มีพ่อครัวคนหนึ่งก้าวเข้ามาในครัวพอดี สายตาช่างสังเกตของชายหนุ่มสำรวจผู้มาใหม่ ราวกับเครื่องสแกนลักษณะชายดังกล่าว ใช่ตามที่ผิงผิงได้บอกไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นเมื่อวิลเลียมถูกเรียกให้ไปเสิร์ฟอาหาร เขาจึงหาวิธีหลบเลี่ยง วิลเลียม เสิร์ฟแซลมอนครีมซอสโต๊ะสามสิบ ผู้จัดการคิวอาหารเรียกพนักงานคนใหม่ที่ขยันขันแข็ง แม้บางครั้งชอบขอเข้าห้องน้ำในเวลางานบ่อยๆก็ตาม ให้แม็กกี้ไปเสิร์ฟได้ไหมครับ ผมรู้สึกอาการไม่ดี เป็นอะไร คือผมยังไม่ชินกับการทำงานบนเรือสักเท่าไหร่ บางทีก็มึน บางทีก็คลื่นไส้ เขาหาทางเลี่ยง ทั้งที่ต่อให้วิ่งเล่นรอบเรือก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เกือบครบวันแล้ว นายยังไม่ชินอีกเหรอ ผู้จัดการชาวฮ่องกงในชุดสีขาว สวมหมวกทรงสูง จีบรอบ คาดแถบสีฟ้า บ่งบอกให้รู้ว่าพนักงานกลุ่มนี้ในห้องอาหารนานาชาติ ส่วนห้องอื่นก็จะแต่งตัวแตกต่างกันไป เพื่อจัดกลุ่มให้เห็นเด่นชัดไม่ปะปนกัน ที่ผมหายไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ เพราะผมคลื่นไส้นะครับ ผู้ชายตัวโตๆ ร่างกายแข็งแรงค้นหาคำตอบให้กับตัวเอง งั้นเหรอ มิน่าล่ะ พนักงานที่ขึ้นเรือมาทำงานบนเรือครั้งแรก มักประสบปัญหาปรับตัวไม่ได้อยู่หลายคน ดังนั้นทิ้งระยะไปสักวันสองวัน คนพวกนี้จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนบนบกได้ แม้ว่าเรือลำนี้ค่อนข้างนิ่ง เวลาล่องอยู่บนผืนน้ำก็ตาม หากแต่กับคนไม่เคยไม่ชินก็ย่อมมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอยู่อย่างนี้นี่เอง ผมจะพยายามทำให้ตัวเองหายเร็วๆครับ ปกติผมจะทำงานบนบก แต่งานบนเรือท้าทายหนุ่มโสดไร้แฟนอย่างผม ผมเลยสมัครมาทำงานชิ้นนี้ครับ ตั้งใจว่าจะเก็บเงินกลับไปซื้อของที่แม่ชอบ ซ่อมบ้านที่ผุพัง แล้วเปิดร้านอาหารเล็กๆให้แม่สักร้าน วิลเลียมร่ายยาวเพื่อมีเวลาอยู่ตรงนี้นานๆ ก่อนที่จะถูกเรียกให้ไปเสิร์ฟอาหารอย่างที่กำลังโดนอยู่ สายตาวิลเลียมจับจ้องที่พ่อครัวคนดังกล่าว พ่อครัวคนนี้จัดได้ว่าเป็นพ่อครัวที่มีฝีมือทำอาหารได้อร่อยที่สุดในห้องอาหารนานาชาติแห่งนี้ เขาเป็นลูกครึ่ง ไทยจีน พ่อจีนแม่ไทย ชื่อธวัชชัย แซ่เหลา มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ วิลเลียมใช้ภาษาจีนกับพ่อครัว พลางมองโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกง ด้านขวาของพ่อครัว งานของเขาคือต้องหาทางเอาเบอร์โทรศัพท์ที่ชายคนนี้โทรออกเบอร์ล่าสุดให้ได้ ดังนั้น เมื่อเสนอตัวช่วยงานพ่อครัวตะหลิวทองคำ ต้องหาโอกาสดีๆ ฉกสิ่งนั้นมาให้เร็วที่สุด ช่วยส่งน้ำมะนาวมาให้ฉันหน่อย ฉันกำลังจะทำยำ ได้ครับ วิลเลียมคว้าโถน้ำมะนาวที่บีบไว้เรียบร้อยแล้ว ส่งให้พ่อครัว นามธวัชชัย หรืออาสงอย่างที่พ่อครัวคนอื่นเรียกบ่อยๆ ผมช่วยหั่นผักชีไหมครับ เขาเสนอตัว พร้อมกับขยับไปใกล้พ่อครัวอีกนิด ดีๆ หรือนี่มีน้ำใจดีนะ ว่าแต่ชื่ออะไร วิลเลียมครับ เป็นลูกครึ่งเหรอ ครับ พ่อผมเป็นฝรั่ง แม่ผมเป็นคนไทย พ่อกับแม่เจอกันที่เมืองไทย ตอนที่พ่อเดินทางมาเที่ยว พ่อผมตกหลุมรักแม่ทันที เพราะแม่สวยน่ารักมากครับ ยิ้มเก่งสดใสในแบบที่พ่อเสาะแสวงหามานาน แม่หรือคงจะสวยมากนะ มากครับ ดูผมสิ หล่อไหม พ่อครัวเงยหน้าจากจานที่เขากำลังเทยำสามกรอบลง แล้วพยักหน้า อืม หรือหล่อจริงๆ หายเมาคลื่นหรือยัง ถ้าหายแล้วช่วยเอายำสามกรอบไปเสิร์ฟโต๊ะสิบด้วย ธวัชชัยวางจานอาหารที่จัดอย่างสวยหรู ลงบนถาดเพื่อให้วิลเลียมผู้หล่อเหลาที่ได้หน้าตาดีมาจากแม่ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า ครับ เขารับถาดไปจากมือพ่อครัวคนเก่ง แล้วผละจากไปเพื่อเสิร์ฟอาหาร แล้วยังมีบางอย่างติดมือไปด้วย วิลเลียมยิ้มย่องกับตัวเองที่สามารถใช้มือเบาหวิวดุจผีเสื้อของตน ฉกโทรศัพท์ของพ่อครัวลูกครึ่งมาได้ หลังจากเสิร์ฟอาหารแขกเสร็จ เขาจึงเลี่ยงหลบไปหามุมลับตา เพื่อจัดการล้วงข้อมูลในโทรศัพท์ของธวัชชัย โชคดีที่เรียนวิธีฉกมาจากผู้ร้าย พวกผู้ร้าย นักฉก นักย่องเบา มักมีความสามารถเฉพาะตัวที่คนธรรมดาไม่อาจล่วงรู้ถึงกลเม็ดเคล็ดลับ ดังนั้นเขาซึ่งเป็นตำรวจในหน่วยพิเศษระดับชาติ จึงได้รู้และได้เรียนจากพวกนักโจรกรรมมาทุกรูปแบบ และตอนนี้เขานำวิธีเยี่ยงโจรมาใช้ในงานด้วยการฉกโทรศัพท์ของเป้าหมายมาอย่างเบามือ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนให้กับช่อง Love Novel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มิตรรักนักฟังที่รักทุกท่าน